เอกกี้ ซี ยู สวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้ว
เอ่อไม่น่าเชื่อว่าจะมี เป็น
เอาดิ
พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทำให้พวกเรามีกำลังอกกำลังใจ
อือฮึ โอ้ข่าวดีอะไรเอ่ย
ครับผม อยากรู้
นะครับ
อ่า
จังเลยเนาะ
อันที่จริงมีข่าวดีด้วยกันทั้งหมด
ครับ
สามเรื่องแต่ว่าเราจะ
อ
อืม
อันนี้
ืม
พูดกันตรงๆเลยเนาะ
เออตรงๆเลยเราไม่อ้อมค้อมเราตรงๆเลย
เอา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  มันคืออะไรเอ่ย
เราอาแจ้งข่าวดีแรกก่อนเนาะ
เออ
เอาเอาเอา
นะครับอ่า
ครับผม
อ่ามี
ข่าวดีแรกคือยังไงยังไง
มีมีใครจะอาสาถือกล้องให้ผมไหม
อ๋อเอาเอาเอาพี่บ่าว
เดี๋ยว
ตื่นเริ่มมาเจ้าก็กินท่านจะอิ่ม
ผมมีขาตั้งนะ
อ๋อ
อะไรก็สวัสดี
พอดีว่าอ่า
นี่ฮะข่าวดีกับแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
หยุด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 
เอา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 เพิ่นกำลังแกะมะขามอยู่
อืมสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เลยพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอฟซีทุกท่าน
อันนี้นะเพิ่นกำลังแกะมะขามอยู่
ครับ
อืมอืมอืม
ใน เอฟซี พอดีว่า
ครับผม
คุณคุณจิมเนาะ
อืม
เป็นเป็น เอฟ ซี ที่สนับสนุนเราตลอดนะครับเพิ่
อือฮึ อือฮึ
ครับผม
นก็ว่า
ไปไปยืนข้างๆ
อัน อันมานี่มานี่
เพิ่นอืม
อันมะขามนี่เจ้าขายได้ขายอยู่เนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นขอซื้อมะขามหาร้อย
ขายอยู่ขายอยู่
อันผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้ส่งไปหรือว่าจังใดเดี๋ยวผมสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึง
อืม ครับผม
โอเค
เออแต่ว่าอัน เจ้าให้เขาได้บ่หาร้อย
ได้เดี๋ยวสิหาให้นะ
ไปลงที่บ้าน
เออ
อืมนะครับ
เออ
โลละห้าสิบ
เออกิโลละห้าสิบอันนี้ก็เป็นคุณจิมสนับสนุนช่วยซื้อมะขาม
อืม ครับผม สิบโล
อืม
ครับผม
เออห้าร้อยบาท อ่ะก็
ค่ะ
อวยพรอะไร
ครับ
ครับผม
มอบอวยพรให้กับคุณคุณคุณจิมคุณจิม
อืม
คุณจิม
คือ
ครับ
อืม
ก็จะซื้อซื้อช่วยเนาะซื้อช่วย
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณ
แหละนะ
ซื้อช่วย
ที่ช่วยสนับสนุนนะคะ
ครับ
อืม
ครับผมมีเรื่องเดียว
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ครับผม
อย่าเจ็บ อย่าไข้
ครับ
อืม
ครับ
ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่า
ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าที่ช่วย
อืม
เออ
ครับผม
อ่าอ่าอ่าโอเค
พูดไม่เป็น ดีใจบ่ดีใจบ่มีคน
ก็
ดีใจดีใจแฮงค่ะ
จ่อยซื้อ
ครับผม
เออเพราะว่าเพิ่นอาจจะเห็นว่าเมื่อเมื่อวานนี่เห็นแกะ
ใช่
อืมอืมใช่ใช่
มะขามมดมือได้บ่ฮอดร้อย
ครับผม
แมน
เออมื้อนี้เพิ่นอาจสิซอยซอยซื้อซอยหยังมะขาม
นี่ครับเอฟ ซี นี่นะฮะ
ครับ
แมนนะครับ
เออก็เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน
อืมอืม
จ้า
เออกันเดี๋ยวอัน
จะส่งไม่ส่ง
อันผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันคุณคุณจิมเพิ่นจะ
อ๋อ
ส่งแบบไหนอะ
ซื้อให้ให้ที่อยู่ส่งไปหรือว่ายังไงอะนะ
อ๋อ ก็ให้คุณแม่
อืม
เดี๋ยว
เตรียมมาเนาะเตรียมไปแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอบถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ว่า
สิบกิโล
ครับ
นะยังไง
สิบกิโลบอกห้าร้อยบอก
อืม
อ่า
กิโลละห้าสิบ
เออ
อืม
เออ
ก็ให้คุณแม่เลี้ยงเดียว
กิโลละห้าสิบบาท
อ่า
เตรียมเตรียมไว้นะครับผมอีกที
อาจจะหักค่าส่งไปด้วยเออ
อ่าอ่าใน
ครับ
หักหักค่า
ภายในเงินห้าร้อยบาทให้มันทั้งส่งทั้งอะไร
เอออาจจะส่งส่งไปสี่ร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยก็ว่ากันไป
อืมอืมอืมใช่ใช่
ครับผม
เออ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวไปสอบถามเพิ่นอีกทีหนึ่งว่าที่อยู่ยังไงแล้วก็อ่ะมีข่าวดีอีก
มีเหรอ
อีกแล้วเหรอ
อ่ะคุณจิ้มเหมือนกัน
ตายแล้ว ฮะ
โอ้
อะไร
อ่าอันนี้ ห้าร้อยบาท
อ๋ออ๋อ
ขออ่าสนับสนุนกับข้าวตอนเที่ยงของพวกเราที่เรามาทำบ้าน
โอ
อ๋อ้โอ้
ขอบคุณครับ
ให้กับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณ
มากมายครับผม
ครับผมนะครับนะ
เออเนาะเราเห็นอืมนะครับ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ่าฮะ
ก็อีกห้าร้อยบาทก็จะเป็นกับข้าว
ครับผม
ที่เรากินกลางวัน
ครับผมนะครับ
ของพวกเรานะของทีมงานเรา
นะครับ
ขอบคุณคุณจิมนะครับผมนะครับนะ
ทีมงานของเราเนาะ
โอ้นะครับผม
ครับนะครับ
เอ่อก็ขอให้ท่านเนาะมีแต่สุขภาพ
คือ
อ่า
ร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวย
ครับ
อ่า
เงินทองไหลมาเทมา
อ่า
เนาะ
สาธุครับผม
สาธุครับผมนะครับนะสาธุครับผม
สาธุครับโอ้นี่ได้กับข้าวแล้ว
ครับผม
ครับนะครับขอบคุณ
เนาะก็
ก็
คุณจิมนะครับนะที่ร่วมสนับสนุนค่าอาหารให้พวกเราเนาะพี่น้องเนาะ
พอดีเนาะกินสองสามวันพอดีเลย นะพอเราสั่งกับข้าวตามสั่งไง
นะครับ
อ่า
ครับครับอ่า
เออ
แต่ที่เราดีใจคือยังมีคนมองเห็นเนาะยังมีคน
อ่า อืม
ดีใจนะมันทำให้เรามีกำลังใจได้
ผู้ใหญ่ใจดีมองเห็น
เออใช่ใช่ครับนะ
เนี่ยห้าร้อยนี่
นะครับผม เราก็
เยี่ยม
เออ
อ่ะ
จะทำความดีต่อไปเอฟ
ครับ
ซี นะเราก็จะสู้ต่อไป
อืม
จะได้
ครับ
นะครับผม
มีแรงสู้ต่อ
ผม
มีแรงสู้ต่อ
ไป
ครับผม
ก็
ช่วยนะพี่น้อง
ช่วยสังคมต่อไป
ครับผม
ครับผม
จ้าจ้าเอา
แล้วก็อ่าขอบคุณในที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะก็
อืมอืม
ในยังไง ก็แจ้งมาได้เนาะ
สมมุติว่าในในละแวกแถวแถวใกล้ๆบ้านเราหมู่บ้าน
ครับ อ่าอำเภอทีมงาน
อ่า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 ประกาศเลยประกาศเลย
ใกล้เคียง ถ้าเกิด
มาแล้วครับการเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่า
ครับ
อยากจะให้พวกเราเนี่ยไปช่วยซ่อมแซม
อ่า
ก็
แต่ว่าไม่ไม่ใช่เป็นบ้านหลังใหญ่นะก็คือเป็นเป็นบ้านเล็กๆคือคนที่ก็ไม่มีจริงๆ
ใช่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 
ครับผม
ครับ
อยากให้พวกเราเนี่ยช่วยไปซ่อมแซมห้องน้ำ
ครับ
อืม
ช่วยไปซ่อมซ่อมแซมบ้าน
อืม
ครับ
แล้วมีวัสดุอยู่แล้วเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ขาดแค่ช่างเงี้ยเราก็ไปซ่อมแซมให้ได้
ครับ ใช่ใช่
ครับผม
อ่าอาจจะสายไฟขาดหลอดไฟขาดต่อเองไม่เป็นเงี้ย
อ่า
อ่าอ่าได้นะ
ห้องน้ำเนาะห้องน้ำชำรุดชำรุดก็
ใช่
ครับ
เรียกเรียกอ่าขอความช่วยเหลือจากเราได้
ครับ
ครับผมนะครับ
เราไปทำให้ฟรีแต่เราก็แต่เราก็จะประเมินดูก่อนนะว่าบ้านหลังนี้
คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้อืม
ครับ
อ่าฐานะดีไหมถ้าเกิดว่าฐานะดีแล้ว
ครับผม
อยากให้เราไปทำให้ฟรีอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้เราเรา
มันไม่
เราต้องไปตรวจสอบ
เราจะ
อืม
ดู
เนาะตรวจสอบก่อน
ใช่เราดูความเหมาะสมอีกทีนึง
อืม ครับครับครับ
ครับผม
นะครับ
เราพร้อมนะพร้อมที่จะช่วยนะถ้าลำบากจริงนะเราพร้อมจะช่วยนะครับผม
ครับผมถ้าลำบากจริงเราก็พร้อม
อ่า
เราพอมีฝีมือเราก็จะช่วยเหลือนะ
ที่จะช่วยเหลือ
อืม
ครับผมช่วยเหลือกันไปนะ
อืม
เอฟ ซี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังอกกำลังใจให้เราเนาะเราก็จะเอาเงินห้าร้อยนี้ไว้กินกับข้าวตอนเที่ยงเนาะ
ครับผม ครับผมนะ
ครับผม
เออ โอเคครับผม
ก็ ขอขอบคุณนะครับ
โอเคครับผมครับคลิปนี้
นะครับเป็นคลิป
นะ
ฝากไว้ครับแล้วก็
สั้นๆขอบคุณคุณจิมมากๆครับขอ
ครับผมนะครับคุณจิมนะครับ
ครับขอบคุณ
ให้สุขภาพ
นะ
มากมายครับ
ร่างกาย
ทุกท่าน
ผม
แข็งแรงครับผม
นะครับนะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเอฟ
ที่ร่วมนะครับมอบนะซื้อนะครับซื้อมะขามช่วย
ซีคุณจิมครับคุณจิมนะครับผม รวยรวยนะครับผมรอครับ
นะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะนะครับห้าร้อยบาทในการซื้อมะขามแล้วก็นะครับ
สวัสดีครับ
อ่า ช่วยค่าอาหารพวกเราห้าร้อยบาทนะท่านนะครับนะขอขอให้คุณจิมนะครับนะสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับนะขอให้กลับคืนสู่ท่านนะครับมากกว่าที่ท่านทำให้กับพวกเราร้อยเท่าพันเท่าเนาะแล้วก็ขอให้ครอบครัวท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ